เราทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มีสิ่งที่จะต้องศึกษา ควบคู่กันไปอยู่สองประการคือ การศึกษาวิชาความรู้ในทางโลก และการศึกษาวิชา ในทางธรรม การศึกษาความรู้ทางโลก มีเป้าหมายก็เพื่อให้เรารู้จัก วิธีการแสวงหาปัจจัยสี่มาเลี้ยงตน ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ส่วนการศึกษาความรู้ในทางธรรม มีเป้าหมาย เพื่อฝึกฝน อบรมจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ เข้าถึงแหล่งแห่งความรู้ที่สมบูรณ์ เป็นความรู้เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ให้เข้าถึงความสุข อันแท้จริง ที่มีอยู่ภายในตน มีพระบาลีในขุททกนิกายชาดก กล่าวไว้ว่า อัตตาวสัยโย ปรมาวสัยโย ลัพพาปิยาโอจิตเตนะปัจฉา ตัวเรานั่นแหละดีที่สุด ประเสริฐ ยอดเยี่ยมที่สุด ฝึกฝนตนเองดีแล้ว จะได้สิ่งที่ตัวรักในภายหลัง คนเราเกิดมาต้องมีเป้าหมายชีวิต เพื่อเป็นตัวกำหนดว่า เราจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใด จะได้ฝึกฝนตนเองไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ การตั้งเป้าหมายไว้ในทางที่ถูกต้อง จะเป็นจุดเริ่มต้น ให้เราดำเนินชีวิต ได้ถูกต้องเช่นกัน ซึ่งทางพระ ท่านเรียกว่าตั้งตนชอบ เป้าหมายนั้นมีสองอย่างคือ เป้าหมายทางโลกกับเป้าหมายทางธรรม ทางโลก ก็ตั้งเป้าหมายในการศึกษาเล่าเรียน ในการประกอบอาชีพ การงานกันไป แต่เป้าหมายทางธรรมนี่สำคัญ เพราะ เราเกิดมาพบหนึ่งชาติหนึ่ง จะต้องสั่งสมบุญกุศลไว้เป็นเสบียง หล่อเลี้ยงชีวิต ข้ามภพข้ามชาติ ตั้งเป้าหมายในการสร้างบารมีไว้ ฝึกฝนกายวาจาใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ละโลกไปแล้ว เราจะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี สร้างความดีได้เต็มที่และสะดวกสบาย ดำเนินชีวิตมุ่งตรงสู่มรรคผลนิพพาน ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย ถ้าตัวเองยังไม่มีศรัทธาก็ตั้งตนไว้ในศรัทธา ถ้าตัวเองเป็นคนตระหนี่ ก็ตั้งเป้าหมายทำทานให้ได้สม่ำเสมอ ถ้าตัวเองยังไม่มีศีล ก็ตั้งเป้าหมายให้รักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ดังเช่นโจรที่กลับตัวกลับใจ ปรับแนวทางชีวิตของตน ให้มุ่งตรงต่อสวรรค์นิพพาน ได้ทัน เรื่องมีอยู่ว่า ในยุคสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชายห้าร้อยคน หาเลี้ยงชีวิต ด้วยการทำโจรกรรมเป็นกลุ่มใหญ่ เป็นโจร คอยฆ่าลักขโมย ปล้นชิงทรัพย์สินของคนอื่น วันหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาได้ปล้นชิงทรัพย์สินของชาวบ้านแล้ว ถูกชาวบ้านตามจับตัว ก็เลยพากันหนีเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง เผอิญในป่านั้น มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เข้าไปถือธุดงควัตรอยู่ พวกโจร พอเห็นพระก็เข้าไปกราบ ขอร้องให้ท่านช่วยเป็นที่พึ่งของตนเองในยามคับขัน พระเถระรูปนั้นก็บอกว่า ศีลเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด เพราะ ผู้ที่รักษาศีลได้สมบูรณ์ ย่อมมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ ถึงเวลาสิ้นชีวิต ก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ พวกท่าน จงสมาทานศีลห้ากันเถิด พวกโจรก็รับศีลจากพระเถระ พอรับศีลเรียบร้อยแล้ว พระเถระท่านก็สอนอีกว่า ตอนนี้ ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีศีลแล้ว ขอให้ รักษาศีลให้ดียิ่งกว่าชีวิต แม้จะต้องตายก็อย่ายอมให้ศีลของตนเองด่างพร้อย โจรทั้งห้าร้อยคน รับปากพระเถระว่า จะรักษาศีลให้ดีที่สุด ในขณะนั้นเองพวกชาวบ้านที่ตามจับโจรก็ตามมาทัน แล้วก็ได้ฆ่าโจรตายหมด พวกโจรก็ไม่ได้ต่อสู้ ทั้งไม่มีความโกรธเคืองชาวบ้านเลย เพราะตั้งใจจะรักษาศีลของตนเองให้บริสุทธิ์ ตามที่พระเถระสอน พวกเขาตายไปด้วยความปีติ อิ่มใจในศีลที่บริสุทธิ์ของตัวเอง จึงได้ไปบังเกิดในเทวโลก หัวหน้าโจร ได้เป็นหัวหน้าเทพบุตรเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสวรรค์ เสวยทิพยสมบัติตลอดหนึ่งพุทธันดร คือช่วงเวลานับจากการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ไปจนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งบังเกิดขึ้น ซึ่งเป็นเวลายาวนานมาก มาถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เทพบุตรทั้งห้าร้อย ก็มาเกิดในหมู่บ้านชาวประมง ใกล้ประตูเมืองสาวัตถี หัวหน้าเทพบุตรได้มาเป็นหัวหน้าชาวประมง พวกเขาจะออกหาปลาด้วยกันเป็นประจำ วันหนึ่งไปทอดแหจับปลากันในแม่น้ำอเจรวดี จับได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง สีเป็นทองคำทั้งตัว ก็ดีใจ ช่วยกันยกปลาใส่เรือ แล้วเอาไปถวายพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ให้เอาไปไว้ที่วัดเชตวัน ปรากฏว่าพอไปถึง แค่ปลาอ้าปากขึ้นเท่านั้น กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพก็ตลบอบอวนไปทั่วพระเชตวัน พระราชาก็ไปทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ปลาใหญ่ตัวนี้ทำกรรมอะไรมา ถึงเป็นสีทองทั้งตัว แต่กลิ่นปากเหม็นจนเหลือเกิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสเล่าให้ฟังว่า ปลาตัวนี้ ในอดีตเคยเกิดเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ชื่อพระกัปปิละ ได้ศึกษาพระธรรมวินัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีความจำดี เป็นพหูสูตร เป็นพระผู้ทรงพระไตรปิฎก ทรงพระปริยัติ มีชื่อเสียง มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ แต่ท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรม พอมีลาภสักการะมากเข้า ท่านก็หลงตัวเอง คิดว่าตัวเองฉลาด ตัวเองเก่ง มีความรู้มากกว่าคนอื่น เลยสอนลูกศิษย์ลูกหาตามใจตัวเอง สิ่งที่ถูกก็ว่าผิด สิ่งที่ผิดก็ว่าถูก แล้วก็ยกตนข่มท่าน หาว่าพระภิกษุรูปอื่น โง่กว่าตัวเองหมด พระกบิละ ท่านมีพระพี่ชายอยู่องค์หนึ่ง เป็นพี่ชายแท้ๆของท่าน พระพี่ชายท่านไม่ได้ศึกษาพระปริยัติ แต่ท่านปฏิบัติธรรม เป็นพระอรหันต์ ท่านรู้ว่า น้องชายกำลังหลงทางก็ไปตักเตือน แต่พระกบิละก็ไม่ยอมรับฟังพระพี่ชาย กลับบอกว่า หลวงพี่จะไปรู้อะไร ผมเนี่ยรู้ดีกว่าใคร พระไตรปิฎกทั้งหมดผมก็บอกได้ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไรผมก็รู้หมด หลวงพี่สอนตัวหลวงพี่เองเถอะ ในที่สุดพระพี่ชายท่านก็ต้องทิ้งเพราะสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้ พอไม่มีใครสอน ท่านก็ยิ่งหลงตัวเองใหญ่ เที่ยวด่าว่าพระภิกษุรูปอื่นๆ ที่ไม่ได้ทำธรรมตามความคิดของตัวเอง ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็พลอยมีความเห็นผิด และทำผิดๆแบบนั้นไปด้วย ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมลง พอท่านตายก็ไปบังเกิดในอเวจีมหานรก ใครที่เชื่อถือท่าน ทำตามท่าน ก็ไปอยู่ในอเวจีมหานรกเหมือนกัน ต้องเสวยวิบากกรรม ทนทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานจนนับไม่ได้ เพราะคิดผิดพูดผิดแล้วก็ทำผิดผิด พอพ้นจากนรกก็มาเกิดเป็นปลาสีทองนี่แหละ ที่ตัวเป็นสีทองคำก็เพราะว่าเคยกล่าวพุทธพจน์ สรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก่อน แต่ที่ปากมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ ก็เพราะเคยไปด่าพระภิกษุผู้ทรงศีลไว้ พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าเสร็จแล้ว ก็ถามปลาว่ามาจากไหน ปลาตอบว่ามาจากอเวจีมหานรก พระองค์ถามอีกว่าแล้วกำลังจะไปไหน ปลาก็บอกว่า จะกลับไปอเวจีมหานรกเหมือนเดิม แล้วศีรษะฟาดเรือตายอยู่ตรงนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงแสดงธรรมให้พุทธบริษัทที่อยู่ในที่นั้นฟัง ทุกคนที่ได้ฟังธรรมและได้เห็นเหตุการณ์นั้นต่างก็มีความสลดใจ ชาวประมงทั้งห้าร้อยคน ได้ทูลขอบวชในบวรพระพุทธศาสนา แล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ต่อมาภายหลังก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์กันทั้งหมด เห็นไหมจ๊ะว่าโจรห้าร้อยคน จากเดิมที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ทำแต่บาปกรรม แต่ภายหลังกลับมาตั้งใจรักษาศีลให้สะอาดบริสุทธิ์ เลยเป็นปัจจัยให้ได้ทำความดีอย่างอื่นเพิ่มขึ้น จนได้บวช และได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่าการตั้งตนไว้ในทางที่ชอบ เป็นมงคลอันสูงสุด เพราะจะทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้น เจริญขึ้น และการตั้งตนชอบที่ดีที่สุด คือนำใจมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างสบายๆ ฝึกหยุดฝึกนิ่งให้เข้าถึงพระ dhammakaya ให้ได้ พระ dhammakaya เป็นแหล่งแห่งความสะอาดบริสุทธิ์ เป็นแหล่งแห่งความสุข เป็นแหล่งแห่งความดีงามทั้งมวล เข้าถึง dhammakaya แล้ว ชีวิตของเราจะปลอดภัย จะมีแต่ความสุข ความสำเร็จ เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกท่านหมั่นปฏิบัติธรรม เอาใจมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย หยุดนิ่งกันให้ได้ทุกวันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น ไว้สร้างบารมีไม่รู้จักหมดสิ้น ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัว dhammakaya เป็นที่รักของมนุษย์และเทวา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรม ประพฤติปฏิบัติธรรมได้โดยสะดวก มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระ dhammakaya ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรม